สนับสนุนโดย a d w i มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างการแนะนำ Gaming Keyboard ครับ แบรนด์ระดับโลกสุดแจ่มราคาไม่ถึง 2,000 บาท อันแรกครับเป็น Steel Series Apex Raw Illuminate ครับ ราคา 1,990 บาท โดยจุดเด่นของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือการที่สามารถตั้งมาโครได้ถึง 17 ปุ่ม และยังสามารถปรับ Polling Rate ได้ถึง 4 ระดับ และยังมีปุ่มลูกศรมาให้ถึง 6 ทิศทาง Roccat Arvo ครับ ราคา 1,490 บาท บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดปุ่มยางที่ไม่ธรรมดา โดยเริ่มตั้งแต่ขนาดของตัวคีย์บอร์ดนั้นเรียกได้ว่าเล็กกระทัดรัดพอสมควรครับ มีปุ่มมาโครให้ตั้งได้ถึง 5 ปุ่ม Logitech G103 ราคา 1,750 บาท สามารถสลับโหมดจากเกมเดสก์ท็อปเป็นโหมด gaming ได้ รวมไปถึงการที่สามารถตั้งมาโครได้ถึง 6 ปุ่ม พร้อมกับการป้องกัน Ghost Key แบบจัดหนักจัดเต็ม วัสดุที่ใช้เรียกได้ว่าแข็งแรงมาก ปิดท้ายด้วย Razer Deathstalker Essential 2014 ในราคา 1,790 บาท เหมาะสำหรับคนที่ชอบรองข้อมือเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากตัวนี้มีที่รองข้อมือที่ค่อนข้างใหญ่และกว้างพอสมควร ดังนั้นสิ่งที่ต้องแลกมาก็คือการที่มีพื้นที่ใช้สอยอาจจะกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะ โดยจุดเด่นจริงๆของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็คือปุ่มแบบ Clickless Keyboard ครับ ที่ใครนึกภาพไม่ออกก็จะเป็นแบบประมาณคีย์บอร์ดของ notebook นั่นเอง เพื่อนๆชอบตัวไหนก็กด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube แล้วเข้ามาบอกกันหน่อย สวัสดีครับ